ตาม ไปเพื่อนตอนนี้
ไอ้เกต้อยปั๊บมาก่อนนะตามไม่ได้ไอ้เกต้อยปั๊บมาเลยตามไม่ได้ไม่ต้องตาม ปั๊บมาเลย
เนี่ยติดหลังคา นี่ครับเลี้ยวไม่พ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า จะแก้ด้วยวิธีการไหนนะครับ เพราะว่ามันเป็นโค้งที่ว่าค่อนข้างที่จะหักศอกนะตรงนี้ นี่ครับ โอ้โหฝีมือคนครับตอนนี้ นี่แหละครับหางไม่พ้นนะครับ วัวพ้นหางไม่พ้น
ต้อยปั๊บมาเลยเลี้ยงแต่วัวหางไม่ต้องสนใจเลย เลี้ยงแต่วัวมานี่ เข้ามาเข้ามา เลี้ยงเข้ามาเลย เข้ามาเลย เลี้ยงแต่วัวหางไม่ต้องสนใจมัน
เดี๋ยวก็รับชมกันยาวๆนะคลิปนี้ เนี่ยคุณกับต้องฝีมือนะประสบการณ์ต้องถึงนะ เนี่ยหางมันไม่พ้นนะครับ หางไม่พ้นหัวพ้นแต่หางไม่พ้นนะมันยาวเกินนะปอตะบัน นี่ครับต่อให้หัวปานได้นะครับแต่ว่าหางมันไม่พ้นนะครับ โอ้เจ็ดจิ้วไม่ปนมึง ติดต้นมากไหม ไม่ ติดต้นมากไหม อ๋อ เดินหน้าตั้งลำไหมครับ อ๋อเอาหัวออกมานะครับ เอาหัวออกมาจากที่แคบ แล้วก็ตั้งลำใหม่นะครับเดี๋ยวจะต่อยตั้งลำใหม่ เอ้ย ปัดปีแล้ว เลื่อน พอแล้วทีนี้วัว เนี่ยครับ คนขับต้องฝีมือ ฝีมือใจเย็น ไปตั้งลำมาใหม่นะครับเลี้ยวใหม่ เนี่ยครับ กุ้งวัดใจครับอันนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ระวังนี่จุดระวังนี่จุด รอย รอยแล้วดินนี่นะ ตอนนี้เรียน
เห็นบ้านก็ไม่ก่อน
วงปรับเปลี่ยน คันนี้นี่ช่วงรถมันยาวนะครับ ความยาวนี่10-30 กว่าเมตรนะครับรวมทั้งกอสะพานแล้วก็รถนะครับ ก็เลยเลี้ยวลำบาก รอบนี้นี่น่าจะพ้นแล้วนะครับ คิดว่า นี่ครับ
มาเลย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 กลับว่าไป ลงเลย
FUSO นับ210
เดี๋ยว รถยกกันสิ ยกได้ไหม ได้
สิ่งสำคัญนี่คือต้องเอาหัว
ปากว่ามาตั้งแต่นั้นเลย
ให้พ้นก่อนนะครับ หัวให้เฉียดฝั่ง มุมไม่มากที่สุดนะครับ
แต่ปากไปมานั้นให้ปากไป ปากไป เตะ นี่คือหลอดลง คือหลอดลงนะป้ามันหลงเลยกันเลย เตะ วิ่งมัน ติดลมได้
ไม่ปล่อย นี่ครับอ่านช้างแล้วก็มานี่ เลี้ยวไม่พ้น ช่วงมันยาวนะรถคันนี้ เพราะว่าช่วงมันจะไม่เท่ากันนะแต่ละกัน กันแรกนี่เลี้ยวพ้นนะกันที่สองนะกันนี้ไม่พ้น เดี๋ยวครับมาเจียดศาลามาเลยนะครับ มาดูนะครับว่าจะพ้นไหมพ้นรอบนี้ น่าจะพ้นนะครับ โอ้โห น่าจะพ้นนะครับรอบนี้ พ้นเลยนะครับรอบนี้ นี่ขนาดแกตีวงกว้างเลยนะครับเมื่อกี้ไม่พ้นนะ ล็อก พ้นแล้วครับพ้นแล้ว แม่ พ้นแล้วครับ คันนี้น่าจะยาวที่สุดนะครับ
กับหมาย FC นะครับ FC ไม่มากครับ
ครับคันที่สาม แต่งเลยป่ะ โอ้กันนี้ปนมาบายกันนี้จันว่ากันนู้นเลย ไอ้กันนี้น่าจะสั้นกว่ากันเมื่อกี้นะครับ การสบายกันนี้ เข้ามาในถนนคอนกรีตนะครับ
ปิดแต่แล้ว ปิดแต่แล้ว
เนี่ยครับ น่าจะเป็นกระดูกสันหลังสะพานนะครับ ความยาวนี่30 กว่าเมตรนะครับตั้งกอตั้งดูกสะพานแล้วก็ตั้งรถนะครับ น่าจะยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ รถ หัวลากแบบนี้ พอเราเคยเห็นก็ไอ้นี่นะครับน่าจะยาวที่สุด ก็มาสี่คันนะครับสี่คันโอ้ ไม่ อันตรายอันตราย ลั่นเลยนะครับ คลิปนี้ก็ชมกันยาวๆนะครับ นี่แหละครับ โปรเฟียกันสุดท้าย โปรเฟียโปรเฟีย น่าจะไม่เข้ากันนะครับโปรเฟีย นะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ